อ่าชนหมัดกันไปก่อน
อ้าวโอ้ย
เออยกไป
คู่ครับ
ขวา เปิดด้วยขวา ขวาซ้ายไหลทองงาน นี
รุ่นอันนี้รุ่นซุปเปอร์เฮฟวีเวท
่ หมัดขวาเป็นเพนหมัดซ้ายจ้าจิจ้าไปแล้วเออรู้จักหรือเปล่า
มีที่ว่างนะใครอยากเข้ามานั่งเข้ามานะ
เข้ามาได้เนี่ยเข้ามาได้คนหลัง
มีที่ว่างอยู่นะใครอยากเข้ามาเข้ามา
เอ้ย ขวา แล้วก็ ยังไม่ออกติดติดขวาตบไป
โอ้ย
ใครอยากเข้ามานั่งมาเร็ว
แหวก ขวาไป
ขอเตือนหน่อยคนนี้
ขวาตบแหวก ต่อยท้อง
มีลุ้นทุกหมัด
อ่ามีอะไรโชว์ให้หมดเลยนะ ขวา เอ้ย ขวาคืนอ่า เอ้ย ขวา
หนึ่งนาทีผ่าน
เดี๋ยวที่ผ่าน ขวา ขวาเออพยายามอย่ายกขานะครับผมไม่ยกขานะฮะอ่าเดี๋ยวลงนะเรื่องความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะอ่า
FC พี่วาไม้ขาวนะครับ
ขวาหนึ่งสองแล้วขวาหลงนี่หนึ่งสองเลยแล้วขวาสวนไปอีกอ่าเอาหน่อยพี่ ขวา ขวาเอ้ยยกเข่านะระวังนะระวังเข่านะเรียกเข่านะครับผมนะอันตรายนะครับเผื่อผู้ชกก้มต่ำนะฮะอ่าขวาอ๋อออกหน่อยพี่ขวาไปเลย
โอ้ยระวังเข่าระวังเข่านะ
เอ้ย
โอ้ย
ขวา
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย ครับ คนไหนฮะ เดี๋ยวรอ รอเปิดรถ
ดีนะครับผมนะดูแลด้วยนะถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ หาประสบการณ์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผมนะสุดยอดทั้งคู่นะเอาเหรียญ.